นิสัยของผู้มีบุญมาก สำหรับคนที่มีบุญนั้นจะเป็นคนที่ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่มีปัญญา ทำให้ยอมรับความเป็นจริงของชีวิตได้ ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มา ที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดังใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเรานั่นเอง ผู้มีบุญจะไม่มีความกลัว เมื่อมีบุญแล้วเนี่ย ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ความเป็นผู้ที่มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น คนมีบุญมักจะไม่ทำความไม่ดี หรือที่เรียกว่าไม่กระทำความชั่วเลย เมื่อมีบุญแล้วนั้น ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล ต่อไปผู้ที่มีบุญนี้จะเป็นคนที่ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้วเนี่ย ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิต แห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิดนั้นล้วนนำมาซึ่งความวิบากกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน นี่คือความไม่คิดมาก ต่อไปคือรู้ได้คอยได้ คนมีบุญมักจะมีลักษณะนี้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนใจร้อนใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิตตลอดเวลา ต่อไปคือเป็นคนที่มีความอดทนได้ ทนได้ อดได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้มีความอดทน ที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว ให้ความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างมีความสุขนั่นเอง ต่อไปคือคนที่มีบุญมักจะสงบได้เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่มีความสงบได้เย็นได้ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวายกระสับกระส่ายวุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้ายก็ตาม ก็ทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นนั่นเอง ผู้ที่มีบุญมักจะปล่อยได้วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละการวาง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้าไว้ ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้นไว้ นี่คือปล่อยได้วางได้ และสุดท้าย คนที่มีบุญมักจะรู้ได้ตื่นได้และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่มีความรู้ตื่นเบิกบาน ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีนั่นเอง ในมงคลชีวิตข้อที่ 5 ความว่ามีบุญวาสนามาก่อน อันผลไม้ที่มีสายพันธุ์ไม่ดี ถึงจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินดีอย่างไรก็ตาม อย่างมากก็ทำให้มีผลดกขึ้นบ้าง แต่จะทำให้มีรสชาติโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้นยาก ตรงกันข้าม ผลไม้ที่มีสายพันธุ์ดีๆ แม้รดน้ำพรวนดินเพียงพอประมาณ ก็ให้ผลมากเกินคาด รสชาติก็โอชาเช่นกัน ผู้ที่ไม่ได้สั่งสมคุณงามความดีมาก่อน เมื่อประกอบกิจใดๆ ถึงจะขยันขันแข็งสักปานไหน ผลแห่งความดีกว่าจะปรากฏเต็มที่ ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักและเสียเวลามาก ส่วนผู้ที่สั่งสมคุณงามความดีมาก่อน เมื่อทำความดี ผลดีปรากฏเต็มที่ทันตาเห็น ส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้า เหนือกว่าบุคคลทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์ คำว่าบุญ บุญก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจแล้วทำให้จิตใจนั้น ใสสะอาดปราศจากความเศร้าหมองขุ่นมัว ก้าวขึ้นสู่ภูมิที่ดี เกิดขึ้นจากการที่ใจสงบ ทำให้เลือกคิดเฉพาะสิ่งที่ดีๆที่ถูกที่ควรที่เป็นประโยชน์ แล้วพูดดีทำดีตามที่คิดนั้น บุญเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมส่งผลปรุงแต่งใจของเราให้มีคุณภาพดีขึ้น คือตั้งมั่นไม่หวั่นไหว บริสุทธิ์ผุดผ่องสว่างไสวโปร่งโล่งไม่อึดอัด อิ่มเอิบ ไม่กระสับกระส่าย ชุ่มชื่นเบาสบาย ผ่อนคลายไม่ตึงเครียด นุ่มนวลควรแก่การใช้งาน และบุญที่เกิดขึ้นนี้ยังสามารถสะสมไว้ในใจได้อีกด้วย คนโดยทั่วไปแม้จะมองไม่เห็นบุญ แต่ก็สามารถรู้อาการของบุญหรือผลของบุญได้ คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจชุ่มชื่นเป็นสุข เปรียบได้กับไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็นตัวไฟฟ้าโดยตรง แต่เราสามารถรับรู้อาการของไฟฟ้าได้ เช่นเมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปในหลอดไฟแล้วเกิดแสงสว่างขึ้น หรือเมื่อผ่านเข้าไปในเครื่องปรับอากาศแล้วก็เกิดความเย็นขึ้น ดังนี้ คุณสมบัติของบุญชำระกายวาจาใจให้สะอาดได้ นำความสุขความเจริญความก้าวหน้ามาให้ ติดตามตนไปทุกฝีก้าวแม้ไปเกิดใหม่ในชาติภพต่อไป เป็นของเฉพาะตนใครทำใครได้ โจรลักขโมยไม่ได้ นำมาซึ่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ให้มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ นิพพานสมบัติแก่เราได้ เป็นเกราะป้องกันภัยในวัฏสงสาร เป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ นี่คือคุณสมบัติของคำว่าบุญ บุญในกาลก่อน แบ่งไว้สองชนิดนั่นก็คือบุญช่วงไกล บุญช่วงไกลก็คือคุณความดีที่เราทำจากภพชาติก่อน มาจนถึงวันคลอดหรือว่าวันที่เราเกิดจากครรภ์มารดา ต่อไปคือบุญช่วงใกล้ คือคุณสมบัติคุณงามความดีที่เรากระทำภพชาติปัจจุบัน ตั้งแต่ที่เราเกิดออกมาจากครรภ์มารดา จนถึงปัจจุบันวันนี้ เรียกว่าบุญช่วงใกล้ สำหรับบุญช่วงไกลนั้น การสั่งสมความดีมาแต่ภพชาติก่อน ส่งผลให้เราเห็นในปัจจุบัน เปรียบเสมือนผลไม้ที่คัดสายพันธุ์ดีๆมาแล้ว รสชาติอันโอชะของมันก็ย่อมติดตามมาด้วยในเมล็ดพันธุ์นั้นๆ เมื่อนำเมล็ดพันธุ์นั้นมาปลูก ต้นของมันย่อมให้ผลที่มีรสอร่อยทันที โดยไม่ต้องทำนุบำรุงมากมายนัก คนเราก็เช่นกัน ถ้าในอดีตชาติสะสมคุณงามความดีมามากพอ เกิดมาชาตินี้ก็เป็นคนที่มีใจใสสะอาดบริสุทธิ์มาตั้งแต่เด็กๆ มีสติปัญญาดีมาตั้งแต่กำเนิด รูปร่างสง่างาม ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีโอกาสสร้างคุณงามความดีได้มากกว่าคนอื่นทั้งหลาย ถ้าไม่ประมาท มันสะสมความดีในปัจจุบันเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ก็จะเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าประมาทไม่เอาใจใส่ในคุณงามความดีในปัจจุบัน ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ยอดด้วน ยากที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ คำว่าบุญช่วงใกล้ บุญช่วงใกล้ก็คือคนที่ทำความดีตั้งแต่เล็กเรื่อยไป เช่น ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ขยันหมั่นเพียร คบคนดีเป็นมิตร ฝึกใจให้ผ่องใสมาตั้งแต่เด็กๆ ความคิดคำพูดการทำงาน ย่อมดีกว่าบุคคลอื่นในวัยเดียวกัน เมื่อเติบโตขึ้น ย่อมมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราจึงควรสั่งสมบุญโดยทำความดีเสียตั้งแต่วันนี้ จะได้ส่งผลให้มีสติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตต่อไปในอนาคต ดังเช่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้ทรงกระทำความดี สร้างสมบุญบารมีมากมายนับภพนับชาติไม่ถ้วน ในภพชาติสุดท้ายก็ทรงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่ยังเยาว์ เมื่อทรงออกผนวดก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียร เจริญสมาธิภาวนาอย่างเต็มที่ จึงสามารถตรัสรู้ธรรมะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เมื่อพระชนมายุเพียง 35 พรรษาเท่านั้น ผลของบุญ บุญเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็มีผลกับตัวเรา4ระดับด้วยกัน นั่นก็คือ ในระดับจิตใจเป็นบุญที่เกิดผลทันที คือทำความดีปุ๊บก็เกิดปั๊บ ไม่ต้องรอชาติหน้า เกิดขึ้นเองในใจของเรา ทำให้สุขภาพทางใจดีขึ้น คือมีใจเยือกเย็นตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ต่อคำยกยอ หรือตำหนิติเตียน มีใจที่ปลอดโปร่งเบาสบาย เป็นสุข สมรรถภาพของใจดีขึ้น เป็นใจที่สะอาดผ่องใส ใช้คิดเรื่องราวต่างๆได้รวดเร็ว ว่องไว ลึกซึ้งกว้างไกล รอบคอบเป็นระเบียบ และตัดสินใจได้ฉับพลันถูกต้องไม่ลังเล ระดับบุคลิกภาพ คนที่ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอนั้น จะทำให้มีจิตใจที่สงบแช่มชื่นเบิกบาน ชุ่มเย็น นอนหลับสบาย ไม่มีความกังวลหม่นหมอง หน้าตาผิวพรรณจึงผ่องใส ใจจะเปี่ยมไปด้วยบุญ ไม่คิดโลภอยากได้ของใครๆ ไม่คิดสร้างความเดือดร้อนให้ใคร มีแต่ความคิดอยากที่จะช่วยเหลือเขา จึงมีความมั่นใจในตัวเอง มีความองอาจสง่างามอยู่ในตัว ไปถึงไหนก็สามารถวางตัวได้พอเหมาะพอดี บุคลิกภาพย่อมดีขึ้นเป็นลำดับ ต่อไปคือระดับวิถีชีวิต จะมีวิถีชีวิตของตัวตนเองนั้นเกิดมาจากการสรุปผลบุญและผลบาปที่ ได้กระทำมาตั้งแต่ภพชาติก่อนๆจนถึงภพชาติปัจจุบัน เป็นผลของบุญระดับจิตใจและระดับบุคลิกภาพร่วมกัน ชักนำให้ได้รับสิ่งที่น่าปรารถนา ตอบสนองมาจากภายนอก เช่นได้รับลาภยศสรรเสริญสุข แต่การที่เราทำดีแล้ว วิถีชีวิตของเราจะดีเต็มที่หรือไม่นั้น ยังขึ้นอยู่กับบุญเก่าหรือว่าบาปในอดีตที่เคยกระทำไว้ด้วย เรื่องการให้ผลบุญและบาปนั้นจึงเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน เช่นบางครั้งขณะที่เราตั้งใจกระทำความดีอยู่ แต่ผลบาปในอดีตตามมาทัน ทำให้ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือประสบเคราะห์กรรม บางคนเข้าใจผิดคิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำให้หมดกำลังใจในการที่จะทำความดีต่อไป แท้จริงแล้วเนี่ยที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะในขณะนั้นผลบุญที่เราเคยกระทำไว้ในอดีตกำลังส่งผลอยู่ แต่บุญที่กำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันนี้ย่อมไม่ไร้ผลเลยทีเดียว เมื่อเราตั้งใจทำบุญต่อไปโดยไม่ย่อท้อและไม่กระทำบาปนั้นอีก เคราะห์กรรมนั้นย่อมหมดสิ้นไป และได้รับผลของบุญคือความสุขความสำเร็จได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในที่สุดได้ สุดท้ายระดับสังคม เมื่อเรามีความดีความงามมาแล้วอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะไปอยู่ในสังคมใดๆ บุญก็ย่อมจะส่งผลให้เป็นบุคคลที่สังคมยอมรับนับถือ ได้เป็นผู้นำของสังคมนั้นๆ และจะเป็นผู้ชักนำสมาชิกในสังคม ให้ทำความดีตามอย่างอีกด้วย ทำให้เกิดความสงบร่มเย็นและความเจริญก้าวหน้าขึ้นในสังคมนั้นๆ โดยลำดับ ตัวอย่างผลของบุญ ผู้ที่มีอายุยืน เพราะในอดีตไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผู้ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะในอดีตไม่รังแกหรือทรมานสัตว์ ผู้ที่มีพลานามัยสมบูรณ์ เพราะในอดีตให้ทานด้วยข้าวปลาอาหารมามาก ผู้ที่มีผิวพรรณงาม เพราะว่าในอดีตรักษาศีลและให้ทานด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมามาก ผู้ที่มีอำนาจมีคนเกรงใจ เพราะในอดีตมีมุทิตาจิต ใครทำความดีก็อนุโมทนาสาธุ ไม่อิจฉาริษยาใครๆ ผู้ที่มีความร่ำรวยมีโภคทรัพย์มาก เพราะในอดีตให้ทานมามาก ผู้ที่เกิดในตระกูลสูงส่ง เพราะในอดีตบูชาบุคคลที่ควรบูชามามาก และผู้ที่ฉลาดมีสติปัญญาดี เพราะในอดีตคบบัณฑิตฝึกสมาธิเจริญภาวนามามากและไม่ดื่มสุรายาเสพติดต่างๆ การทำความดีทุกอย่างล้วนได้ผลออกมาเป็นบุญทั้งสิ้น แต่เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจและนำไปปฏิบัติ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแบ่งวิธีทำบุญออกเป็น10ประการ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10ก็ได้แก่ทาน ทานคือการบริจาคทรัพย์สิ่งของแก่ผู้ที่ควรให้ ต่อไปคือศีล คือการสำรวมกายวาจาให้สงบเรียบร้อย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น ต่อไปคือภาวนา คือการสวดมนต์ทำสมาธิอ่านหนังสือธรรมะต่างๆเหล่านั้น ต่อไปคืออปจายนะ คือการมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม ต่อไปคือเวยยาวัจจะ คือการขวนขวายช่วยเหลือในกิจที่ชอบที่ควร ต่อไปคือปฏิทานะ คือการอุทิศส่วนบุญแก่ผู้อื่น ต่อไปคือปตานุโมทนา คือการอนุโมทนาบุญที่ผู้อื่นกระทำแล้ว ต่อไปคือธรรมสวนะ คือการฟังธรรมะ ธรรมเทศนา คือการแสดงธรรมะ ทิฏฐุชุกรรม คือการปรับปรุงความเห็นของตนให้ถูกต้อง บุญกิริยาวัตถุทั้ง10นี้ สรุปลงได้เป็นบุญกิริยาวัตถุ3ก็คือ ทาน ศีล ภาวนา บุญวาสนาไม่ใช่อภินิหาร แต่สามารถอธิบายด้วยหลักเหตุผลได้ก็คือ คนที่จิตสั่งสมแต่บาปหรือความไม่ดีนั้น จะทำให้ใจนั้นมืดบอดมัวเมา กิเลสต่างๆเข้ายึดครองใจได้ง่าย ทำให้เกิดผลร้ายต่อตนเอง เช่น เวลามีความโกรธจัด ความโกรธเข้ายึดครองใจ ทำให้หัวใจเต้นแรงผิดปกติ ระบบสูบฉีดเลือดผันแปร โลหิตมีการเผาไหม้มาก เกิดอาการร้อนเผาตั้งแต่หน้าอกจรดใบหน้า ความร้อนจะทำให้ผิวหยาบกร้าน ไม่มีน้ำมีนวล อาหารไม่ย่อยท้องอืด เกิดความเครียด คนที่มักโกรธง่ายๆ จึงเป็นคนเจ้าทุกข์หงุดหงิด พูดจาห้วน แบบมะนาวไม่มีน้ำ เวลาโกรธจะขาดสติ คิดอ่านการใดก็ผิดพลาดได้ง่ายที่สุด ส่วนคนที่มีจิตสั่งสมแต่บุญหรือกระทำความดีตลอด จะทำให้ใจนั้นผ่องใสอยู่เป็นปกติ กิเลสต่างๆเข้ายึดครองใจได้ยาก เพราะมีสติคอยควบคุมใจไว้ สามารถสอนตนเองและตักเตือนตนเองไม่ให้ทำความไม่ดีต่างๆเหล่านั้นได้ จึงมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นสดชื่นผ่องใส ระบบการทำงานของร่างกายก็เป็นปกติ มีผิวพรรณที่งดงาม เสียงไพเราะ กิริยาน่ารัก คิดอ่านการใดก็แจ่มใส ส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้โดยง่ายนั่นเอง เมื่อทราบว่าการทำบุญเป็นการสั่งสมความดีไว้เพื่อตนเองแล้วเนี่ย เราจึงไม่ควรประมาทในการทำบุญ ควรทำบุญเท่าที่กำลังความสามารถจะอำนวยได้ ผู้ที่ได้สั่งสมบุญมาดีแล้ว แต่เพิกเฉยในการทำบุญเพิ่มเติม เปรียบเสมือนชาวนาที่เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ แล้วแจกจ่ายขายกินหมด ไม่เหลือไว้ทำพันธุ์ต่อไปในภายภาคหน้า เขาย่อมเดือดร้อนในฤดูการทำนาครั้งต่อไป ความดีทุกอย่างที่เราทำไว้ แม้จะไม่ให้ผลในปัจจุบันทันตา ก็ไม่สูญเปล่า ความดีเหล่านั้นจะรวมกันเข้าปรุงแต่งจิตใจให้ดีขึ้น สิ่งนี้แหละคือบุญวาสนา เราจึงควรเร่งสร้างความดีเสียตั้งแต่บัดนี้ โดยหมั่นศึกษาวิชาการ ฝึกฝนตนเองทั้งทางด้านการปรับปรุงคำพูด ความขยันขันแข็ง ทำการงานให้ดีขึ้น และพยายามฝึกใจให้ผ่องใส ด้วยการหมั่นทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ คนเช่นนี้จึงเป็นคนที่มีบุญวาสนาที่แท้จริง หลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เราต้องเร่งสร้างบุญใหม่ตั้งแต่บัดนี้ จะได้เป็นบุญเก่าติดตัวไปในวันหน้า โดยยึดหลักว่าเช้าใดยังไม่ได้ทำทาน เช้านั้นอย่าเพิ่งทานข้าว วันใดยังไม่ได้ตั้งใจรักษาศีล วันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้าน คืนใดยังไม่ได้สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา คืนนั้นอย่าเพิ่งเข้านอน ต้องอดทนฝึกตนให้สร้างความดีเรื่อยไป แม้จะต้องกระทบกระทั่งกับสิ่งใดๆบ้างก็ตาม มีอุปสรรคมากเพียงใดก็ปักใจมั่นใจไม่ย่อท้อ กัดฟันสู้กระทำความดีเรื่อยไป น้ำหยดทีละหยดยังสามารถเต็มตุ่มได้ฉันใด บัณฑิตหมั่นสั่งสมบุญทีละน้อย ย่อมเต็มเปี่ยมด้วยบุญฉันนั้น ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ